วันนี้เฮียก็พามาแถวเยาวราชนะคะ มาซื้อของ แล้วแกก็พามาแวะที่ร้านอาหารอินเดียค่ะ ก็อยู่แถวพาหุรัตประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่เลยตรงศาลเจ้า เจ้าแม่ทับทิมมา ป้าก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ลอง search หาใน Google นะคะ ตอนนี้ก็ผ่านศาลเจ้าแม่ทับทิมมาแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปที่ร้านค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูเมื่อถึงร้านนะคะ แถวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นย่านของคนอินเดียนะคะ ก็ร้านก็จะอยู่แถวแถวเอ่อห้างของอินเดียนะคะ อินเดียเอ็มโพเรียมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ร้านนะคะก็จะอยู่ในซอยนะคะ เข้าไปในซอยซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะ ก็เดินเข้าไปนะคะ ร้านก็จะอยู่ต้นต้นซอยนะคะ เดินเข้าไปไม่ไม่ลึกไม่ไกลมากนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ นู่นเห็นป้ายลำไรลำไรอยู่ตรงนู้นเลย ได้ยินเสียงคนอินเดียพูดกันไฟแลบเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะเรามาถึงกันแล้วนะคะ ชื่อร้าน India Spicy Kitchen นะคะ เฮียแกมากินบ่อยมาก แกก็เลยอยากให้ป้าเรามากินด้วยนะคะ ก็เลยลากป้ามาเนี่ย มาทั้งหัวฟูๆโทรมๆเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าพวกเจ้าจะไม่ได้เห็นหน้าป้าเด็ดขาด อายอายคนแก่อาย ร้านนี้ขนมเยอะมาก ขนมพวกนี้เขาเรียกว่าขนมหลาดูนะคะ ขนมของอินเดีย ลุงเคยซื้อไปให้กินหลายหนแล้วมันหวานหวานหวานจับจิตหวานจับใจหวานแสบซวงเลย ป้าก็เลยไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ แต่ลุงบอกว่าที่นี่ราสมาลัยของที่นี่อร่อย หวานไม่มาก หอมด้วย ก็นั่นแหละ ก็เลยมา เพราะว่าลุงเขาอยากกินไอ้เนี่ย นานกระเทียมด้วย ก็เลยชวนกันมานะคะ ตัวหลาดูป้าก็จะมีซื้อไปไหว้พระพิฆเนศบ้างอะนะคะ เดี๋ยวรอดูอาหารเนาะ ตอนนี้ก็ดูภาพบรรยากาศภายในร้านไป ขนมหลาดูของเขานะ มีหลากหลายชนิดให้เลือกมากมายเลยนะคะ ใครที่อยากลองกินหรือว่าชอบเอ่อของหวานๆก็ลองมาทานดูนะคะ ว่ามันหวานแสบไส้อย่างที่ป้าพูดไหมเนาะ ถ้าดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็อาหารก็มีหลากหลายมากๆนะคะอืมอาหารอินเดียของร้านนี้นะคะ จะเป็นแนวมังสวิรัตินะคะ มีพวกผักพวกถั่วพวกอะไรพวกเนี้ยนะคะ นมนะคะ จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากทานเนื้อสัตว์ต้องลองทานร้านอื่นดูนะคะ นี่ก็เมนูนะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดมากเลยอาหารเขานะคะ ซึ่งจะไม่มีเนื้อสัตว์ปนเลยนะคะอืมถ้าใครชอบกินอาหารจำพวกมังสวิรัติก็ลองมาทานดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรออาหารกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ ก็เป็นชาร้อนอินเดียของลุงนะคะ ส่วนป้าก็จะเป็นน้ำเปล่าเบาๆนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ก็ถ้วยขาวๆนี่ก็จะเป็นราสมาลัยนะคะ นี่ตัวราสมาลัยก็คือไอ้ก้อนกลมๆนั่นก็คือเขาเรียกว่าชีสของอินเดียนะคะ ก็คือเอาใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็ราดนมนะคะ มามันจะออกหวานไม่มากนะคะ ก็หอมกำลังกินดีนะคะ เขาก็มีใส่ ใส่กระวานนะคะ กระวานป่นๆน่ะ แล้วก็มีใส่อัลมอนด์แบบป่นๆเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนานกระเทียมนะคะ ก็จะออกหอมๆนะคะ มันๆของเนยนั่นแหละนะคะ ก็อร่อยใช้ได้ค่ะ เอาลุงยิ้มเลยดิ โอ้โห ไม่ยอมยิ้มเลย งาบก่อนเลย นานกระเทียมมันสำหรับป้านะคะ มันออกจะหนึบไปนิดนึงเนาะ คนแก่ก็กินยากอยู่เนาะ อันนี้เดี๋ยวป้ากับลุงขอตัวไปทานกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปป้านะคะ